สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อกับลุงปอครับอีกแล้วมื้อนี้ครับตอนเช้าๆบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ครับมื้อนี้อากาศดีครับพี่น้องนี่ บ่ค่อยสิมีแดดเด้อพี่น้องเด้อนี่เช้านี่ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ควายครับเพิ่นเลี้ยงควายอยู่ทงนี่คอกหนึงพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงคอกหนึงควายงามแล้วครับเพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้ว เขาสิเข้าไปเบิ่งไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลี้ยงอยู่ทงอยู่ไหนาครับพี่น้องอยู่กับทงนา มาปลูกคอกอยู่นี่พี่น้อง ครับหม่องเพิ่นเลี้ยงก็โอ้ดีมีน้ำครับ ติดกับคลองพอดีหม่องเพิ่นอยู่นี่พี่น้องนี่นี่ คลองน้ำยาว น้ำหลายบืดครับพี่น้อง เลี้ยงอยู่นี่เอาครับพี่น้องถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องเอา คอกควายครับคอกควายควายคนเลี้ยงตะควายแล้วเนาะบ่มีว่าหรอกที่จะนี่ ครับไปเบิ่งควายงามเพิ่นครับ สอบถามเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งเพิ่นเลี้ยงจังได เพิ่นขายได้ราคาดีดีครับพี่น้อง คอกน้ำ นี่ครับคอกควายเพิ่น เลี้ยงอยู่ทงอยู่คู่คลองพอดีพี่น้อง นี่ คลองน้ำดีพี่น้อง จอดจอด
เจ๊
ครับขอไปเบิ้งนี่เพิ่นอยู่อยู่หรอวะไม่ใช่สีเย็นนะโอ้ไม่ใช่สีเย็นสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดี
ไม่ใช่สีเพ้นเออ
มันยายสีเพชรมาโลมมันยายเย็นนั่นนะ
ครับไม่สีเพ้นมาลมเขาเอิ้นไม่ใช่เย็นละเนาะอยู่บ้านเฮาเนาะ
เออมีเย็นกล้วยงาม
ครับ เออควายงามควายงามอีหลีเพิ่นเลี้ยงหลายตัว
เออเดี๋ยวนี้บ่เลี้ยงหลายดอกเลี้ยงหกตัว
เอามื้อนี้ มื้อนี้ขออนุญาตเด้อ สิมาเล่นน้ำมาพูดมาคุยน้ำมาสัมผัสเบิ่งเลี้ยงว่าเลี้ยงเนี่ยควายควายเพิ่นนี่แหละเนาะ ครับเอา ขับมาตั้งพี่เบิ่ง เป็นไงสบายบ่ที่นี่เลี้ยง
สำบายดีอยู่
เลี้ยงควายสบายเนี่ยเนาะอยู่ทงเนาะ
เอออยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะ
เออ บรรยากาศดีดีดีกะ
มาอยู่ได้สามปีสี่ปีแล้ว
นี่นอนเฝ้าอยู่นี่ตะล่ะ
นอนอยู่นี่แล้ว
เอออยู่ใกล้น้ำใกล้หนองดีเนาะ
ใกล้น้ำอยู่
อาสิมาเบิ่งควายน้ำเด้อมานี่เด้ออ่ะเข้าไปเบิ่งทั้งคอกควายพวกนะ นี่ที่เย็นเราเลี้ยงควายดีดีดีเด้อพี่น้องพูด
เลี้ยงมาตั้งแต่ลูกเขาอนุบาล
จักปีแล้วเหรอไม่ไง
เลี้ยงได้สามอันสามสิบหกปีแล้วลูกชายนี่สามสิบหกปี
สามสิบหก สามสิบหกปี
ลูกตาลูกเขาอนุบาล
ตะไล่ตามอายุลูก <laughs> สามสิบหมดแล้วน้อยอย่างน้อยละ
สามสิบสามสิบเออ
เอ่อ ควายปลาตะกี้มีอย่างว่าเสียวันนี้
บ่เลี้ยงแตะควายอย่างเดียว
แต่ก็ยังเดียว
ควายพอพันนี่
โอ้
สิขายอยู่สิขายสี่หมื่นห้องสี่หมื่นต่อรองได้
โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นพอพันธุ์ตัวนี้ควายพอพันธุ์ตัวนี้
พอพัน สามปี
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งควายเพิ่น ควายตัวนี้เป็นควายผูควายเถิกพอพันธุ์มันบ่นี่
พอพันนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อันลูกบอกบัวขาว
โอ้ แม่ใส่แม่มันแม่ใหญ่ก็มัว
แม่ยังอยู่ขอบคุณอันนี้แม่น้อย
นี่อันแม่ นั่นติแม่นั่นติแม่อันโตแม่พันมัว
แม่แม่เฒ่า
เป็นแม่มูมันเถอะ
แม่แม่แม่อีอีหลอกมันน่ะ
โตพุ่นติโตไก่เด็ดบ่นเออเออ
ก็ไกลนั่น เดี๋ยวสิเข้าไป
เดี๋ยวนี้มีทั้งหมดกะ
หกตัว
หกตัวว่าผูจักตัวค่อยผูน
กล้วยปู่สี่กล้วยเมียสอง
ค่อยแม่สองตัวตาแม่ใหญ่มันติเฮ้อ
เมียน้อยเมียหนึ่งจงไว้สองเมีย
โอ้ แม่น้อยนี่ได้ได้ลูกไป
ได้ลูกตัวหนึ่งนี่
ใช้แม่ไหนแม่นี่ยืนนี่หนินบ่น
นี่แม่นี่เมียน่ะ
เอาสี่บังเอิญนี่แหละ
เออเมียนี่น่ะ
เออแม่นี่เนาะแม่นี่ได้ลูกแล้วเตี๋ย
ได้ลูกตัวหนึ่งนี่
โอ้ลูกหนึ่งแล้วจักปีแล้วลูกวันนั้น
ลูกได้ปีหนึ่ง นี่ปี
ได้ได้ ได้ทับได้ผสมพันธุ์อีกไปแม่นั่นแม่แม่น้อยนี่
ผสมผสมกล้วยอันพื้นบ้าน
เดี๋ยวเนี่ย
บ่ได้ผสมอันกล้วยพันธุ์
เดี๋ยวนี้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผสมไปไปนี่
ผสมแล้วมีทองแล้ว
มีท้องแล้วติ
ทองแล้วหาหกเหรียญเรา
หาหกเดือนแล้ว โอ้ก็สิออกตัวนี่
ใกล้เรา
เบิ่งพี่น้องควายเพิ่นมีตัวดมงามเด้พี่น้องควายแม่ใหญ่เย็นแม่ใหญ่สีเพ็ญ คน ควายน้อยนี่มันควายผูติ
มีแต่ผูเบิดบ่มีตัวแม่
สี่โตโอ
ที่โต้ อันแม่แม่บอกนั่น แม่เฒ่านี่อันทับจ้างผู้ดอน
โอ้ทับทับเราติแม่เท่านั้น
แม่เฒ่าออกลูกมันลูกมันใหญ่แล้วได้หาหกเหรียญแล้วนี่
ลูกพอมันซื้ออย่างก่อนลูก
จ้างผู้ดอน
ตั้งอุดร ทับไว้แล้ว
เออออกใหญ่แล้วลูกกันบัดนี้ไปทับกล้วยนะแก่นี่ละออกกำลังทับได้หาหกเหรียญ
เดี๋ยวนี้กะแม่น่ะก็หาหกเดือนด้วยกันเจ้
เออหาหกเหรียญ
แม่ใหญ่ทับได้หาหกเดือนด้วยกัน แต่ว่าควายของนายแจ้เนี่ยเห็นปะ
กล้วยนะแก่ละ
เออ
บอกกัน นี่นี่ลูกสร้างผู้ดอนนี่
ใส่ตัวไหนตัวน้อยเจ้
ตัวน้อยนี่ลูกสร้างผู้ดอนนี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอันบัตรไปปล่อยออกมาจะคอยครับเบิ่งอีกทีนึง มันอยู่ไก่จ้ะ
มันอยู่ไกลสิ
เออเดี๋ยวคอยออกมาพี่ละ สร้างบุดรตั้งบุดรเจ้
สร้างผู้ดอน
คือได้มาแบบไหนผสมแบบไหน
ผสมผสมหลอด
เอาหลอดสั่งหลอดมาผสมมันบ่
ผสมสามพันหุ่น
โอ้ค่าค่าผสมพันธุ์ค่านั่นเพิ่นสามพัน เป็นไหนการเลี้ยงเดี๋ยวนี้ยากบ่แม่เย็น
โอ้ยบ่ยากแล้วเลี้ยงบ่อื่นหมองเลี้ยงดอก
คือว่าปล่อยลงทงลงทาไปเลยธรรมชาติเลย
ตรงตาบ่ได้ยากเลี้ยงควายนั่นน่ะ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
เลี้ยงธรรมชาติอ่ะหัวอาหารก็บ่ได้กินสารน้ำตาลก็บ่กินอยากกินแต่เพียง
โอ้ เพิ่นบ่ได้ให้หัวอาหารอหย่างเลยแม่นบ่
บ่เลี้ยงธรรมชาติ
โอ้
นี่บ่มีสารปรุงแต่งบ่เคยได้เฮ็ดหยัง
ครับเออเพิ่นเลี้ยงแบบสบายพี่น้องบ่ได้นั่นเบิ่งแม่ว่าควายแม่นี่กันนี่ นี่ล่ะควายแม่พันธุ์มันนี่
คือมัน
แม่ใหญ่นี่นี่นี่กับลูกได้ลูกแล้วพี่น้องนี่ ใหญ่ก็เขาแม่พันธุ์ ครับ เออ สร้างอุดรเตี้ย งาม ครับ ก็ มีอยู่หกตัวขณะนี้เลี้ยงสบายเลี้ยงลงทง ครับ
ย้ำมัน ย้ำนั่นเก่าอันเลี้ยงในหนองใหญ่
โอ้เลี้ยงลงเลี้ยงหนองไงเลี้ยงมันมันเป็น
เออย้ำเปิดวานเขาว่านน้ำแล้ว
เป็นหนองไงหันเนาะ
เลี้ยงพอได้เลี้ยง
ครับ
อยู่กับคลองกับน้ำ
เอาเป็นว่าเบิ้งบัดนี่ประวัติการเลี้ยงมานี่เจ้าก็เลี้ยงมาหลายปีเนาะ ได้จักสุดจักนั่นแล้ววัดเถอะ
โอ้ยนับบ่ได้แล้ว
ขายไปจักเทียแล้ว
โอ้ อัน
ขายตัว
ขายตัว
เออขายออกไป
โอ้ยนับบ่ได้หรอกไอ้ายเอ้ย
ขายหลายสุดแล้วมันวะ
ขายขาย หลายชุด
แต่ว่าขายเจ้าเขาว่าเจ้าขายงัวควายนี่ได้ราคาอย่างดีเด้
ปี ที่ปีไหนล่ะปีที่อันโควิดนั่น
ปีหกสี่
ปีหกสี่ได้ ตัวละแต่แสนละแสนแสนหาก็มี
ตัวละแสนหาตัวละแสน
ตัวละแสนแม่ละแสน
กับมีควายผูควายแม่นี่ติ
ผู้ผู้ตัวหนึ่งมักจัมโบ้
โอ้ขายเป็นพอพันเป็นบ่
พอพัน
ขายได้
ก็ได้แสนหนึ่ง
ไปแสนหนึ่ง
บัดนี้ก็มาขายแม่ลูกอีอาลิสาก็ได้แสนหนึ่งอันบัดนี้กินสลาอีหลายอีวันถอดได้เป็นรวมกันแล้วเป็น
โอ้ หลายตัวอยู่
หลายโต หาโตได้หาแสนกว่า
ขายเป็น โอ้
เออ
ในช่วงนี้ กับหมูเหลียมานี่มันเป็นลูกของมันบ่
เป็นลูกของอันมันเอง
ของแม่แรกๆคุณเลย
ของแม่แรกๆเอง
ที่แรกนี่เลี้ยงจักตัวเขาเต่า
ตัวเดียวแม่เดียว
ตัวเดียวตัวเดียวแม่เดียวเลยเตี๋ย
เอามาตะบานยามาตะบุรีรัมย์
โอ้เขาเอาวัตบันยา เลี้ยงตัวเดียวแล้วมันออกแม่แพ้ลูก
ออกแม่แพ้ลูกมา
มูนี่ก็เป็นลูกเป็นหลานมันเบิดหวาน
ลูกหลานเบิด
โอ้
เจ้าขาย
เที่ยวขาย
ว่าพูดเลี้ยงมาตั้งแต่ตั้งหน่อย
ปีอันปีหกได้ก็เท่าหกหก
เบิ้ง
หกแต่งงานลูกไผ่เห็นแม่ได้ได้แสนแปดขายหกตู่
หกตัวได้แสนแปด
แสนแปดกล้วยบ่ขึ้น
ขายไปพร้อมกันเลยติตอนนั้นตอนนั้นราคาก็จะพอดีเนาะ
บ่ขายก่อนแล้วบ่ดี
โอ้
อืม
ก็คือ คือช่วงช่วงเมื่อเจ้าขายปีกายปีก่อนนี่สองปีมานี่ มันก็ดีเป็นบราคา
ดีราคาดีค่ะ
สองปีมานี่เนาะ ตัวละเป็นแสนก็ได้แสนกว่าก็ได้
แสนหาแสนหาก็ได้
ครับ โอ้ก็เลี้ยงแพเขาจะดอกควายก็ได้เนาะเลี้ยงมาโดนแพอยู่
มีราคากะแต่ถ้าแม่นี่ช่วงปีปีมันมีราคาสองปีผ่านมานี่เขาก็ให้
ไทยพี่ไม้มาให้สองแสน
สองแสนนี่ว่า เขามาขอขอแบ่งแล้วสองแสนนี่ว่าปล่อยบ่อัน
โอ้
ปล่อยบ่ได้เพราะว่าแม่บ้านแม่บอก
ช่วงมันขึ้นมีราคาหลายๆเนาะวางหันเนาะผ่านมาเนาะ เขาว่าให้สองแสนตีแม่นี่
เมียนี่ให้สองแสนนี่
โอ
เมีย้ลูกสร้างอุดร
ลูกพัน พอวันเป็นแม่พันธุ์ก็เลยบ่ได้ปล่อยออกไป
บ่ได้ปล่อยบ่ได้ขาย
บ่ได้บ่ได้ขายออกไป
อืมเมียบอก
อันนี้แม่กล้วยไทยบ้านกล้วยไทยบ้านเฮา
กล้วยไทยบ้านบ่แม่นกล้วยที่นี่
โอ้ แม่นั่นแม่ลูกมันบ่นั่นแม่ที่มีลูกได้
ลูกมันเบิด
สองสามเดือนนั่น
เมียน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 ลูกมันเบิดเลย
ก็ลูกมันเถอะลูกอีแม่นี่ติ
ลูกเมียเฒ่านี่ล่ะ
ลูกแม่เฒ่านี่แม่นี่มันอายุเท่าไหร่นี่ควายตัวนี้
กล้วยตัวเนี่ย
เออ
สิบสิบปีสิบเอ็ดปีนี่ละ
ลูกได้สิบสิบโตแล้ว
สิบตัวแล้วแต่ว่าอายุมันได้สิบปีแล้วเตี้ย
สิบปี
สิบปีขึ้นเนาะ
สิบปีขึ้นอยู่
โอ้ แสดงว่ามันให้ลูกมาหลายตัวนี่เนาะ
ให้ลูกมาหลายแล้ว
โอ้
ปีละลูกละลูก
แม่นั่นเดี๋ยวบาทแม่นี่กะ อายุมันเท่าไหร่นี่มันได้ลูกนี่
สามปี
สามปีแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สามติได้ลูกตัวนึงแล้วนี่ไหม
ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่
โอ้ลูกน้อยตัวนึง
อืม
ใช้ลูกมันทั้งสองเลยติผู้ละสองตินี่
ผู้ละสองนี่นี่ลูกสร้างอุดร
โอ้ ลูกสร้างอุดร
อืมอันนี้ลูกควายพื้นบ้านดอกนั่นทับนะ
อ๋อนะกับกับนั่นก็ได้เป็นลูกแม่นี่
ลูกแม่นี่มีสองแม่
สองอีกกันสองนั่นกับลูกแม่นั่น
แม่แม่นี่แม่เฒ่านี่
โอ้
มีแต่ควายผูบ่มีควายแม่
โอ้ ผู้สองตัวแม่ละสองลูกตัวนี่ยังอยู่เดียวนี่
แม่ละสองลูก แม่ละแม่นี่ได้สามแม่นั่นตัวเดียว
เออ
ยิ่งเอ็นนาคนั่น
โอ้ เอาเลี้ยงไว้ตัวเนาะมันบ่มีปัญหาอย่างไรว่าโรคภัยอหย่างบ่บ่มีหรอกเนาะควายเนาะ
เลี้ยงไว้ตัว บ่บ่มี บ่บ่มีหยังจักเทีย
บ่เป็นโรคเป็นภัยจังเสียติ
บ่บ่ได้ฉีดยาฉีดยาจักเทียดอ้ก
เรื่อง โอ อาหารเสริมอาหารหยังมื้อนี้ได้ให้มันบ่
บ่บ่ได้ใหายจักแนว
ว่าอาหารเหมือนบ่มี
บ่มีเลี้ยงธรรมชาติกินแต่เฟี้ยงกินหญ้าธรรมชาติ
กินแต่เฟี้ยงกินหญ้ากินเฟี้ยงไป เอาเอาปล่อยออกมาก่อนนี่ปล่อยออกมาก่อนก็ได้มา ปล่อยมาเบิดเลยก็ได้
เออปล่อยมันไปเดี๋ยว
หันมาอยู่ทางนี้บ้าง
เออเดี๋ยว
ครับเอา มันสิปล่อยออกไปแล้วพี่น้องนี่ละแม่ใหญ่แม่นี่กว่าหมูนี่
แม่บอก
แม่บอก เพิ่นเป็นนั่นนั่นตัวนี่ เป็นแม่พันธุ์อยู่เท่าเดียวนี่แหละพี่น้อง มีตัวเสียวออกอยู่แม่นบ่
มีตัวผู้
ช่วงนี้ สิแบ่งสิปันเพิ่นอยู่ตัวผู้ติ ว่าผู้จักปีแล้วแม่เย็น
สามปี
สามปีแล้วติ
สามปี
สิสิปล่อยออกไปให้เพิ่นไปเลี้ยงแบ่งปันเพิ่นไปเลี้ยงเนาะ
ฝันไปเลี้ยงอยู่เป็นพ่อพันธุ์
เออสิจะง่ายคอกง่ายหยังไป
ลูกบัวขาว
ลูกลูกบัวขาวนี่พอให้แม่มันก่อน
พอมัน
ลูกพอบัวขาวติ
พอบัวขาว
งอเสือก่อนบ่ค่อยเสือก่อนบ่
ไว้ถือกันละ
ใส่ตาได้ตาได้ไรเอาไว้เบิ่งก่อน ปล่อยปล่อยไปกันกันได้แม่แย่นั่นก็ได้เออปล่อยไปกัน เลยใส่ใส่ตัวใดนี่
ไปไป
ปล่อยปล่อยออกคอกไปยดยดยด ไป
ไป นี่
ไปมีหกตัวพี่น้องนี่ผูมีแม่ครับนี่นี่นี่
นี่จะ ขาย
นี่ติเถิกนี่ติ
นั่นพูนพูนไป
ตัวตัวออกก้อนนั่นน่ะเออไป
เออตัวก้อนนั่น
โอ้เนี่ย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 
เออ
นี่เถิกนี่พี่น้องนี่ พอติปล่อยออกอยู่ ครับ นี่นี่เถิกนี่เถิกนี่ตัวยกไกลดินี่ล่ะนี่นี่ เพิ่นเปิดราคาจังไหนล่ะแม่เย็น
สี่หมื่น
สี่หมื่นแม่นบ่เปิดราคาไว้สี่หมื่นกับตัวเห็นบ่
สี่หมื่น ตัวนี้ล่ะ
โอ้ครับพี่น้องไม่สนใจกะเอาให้เบอร์โทรมาเลย นี่ตัวนี้
นี่นะอยู่ใส่ละบันคอยชื่อบันตัวบันไป
เบอร์เบอร์หยังก่อนพญานาย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
เก้าศูนย์เจ็ดแปดครับนี่คือเบอร์ของแม่นายแล้วก็โทรหาแม่เย็นพอพอนายนี่กะคือได้แล้วครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นกำลังสิปล่อยควายออกไปแล้วพี่น้องผมก็ คนเพิ่นไปเลี้ยงควายงามตัวพี่น้องลงทงเหนือเนาะ
ผมพานี่ล่ะ
น้ำหนองนี่อุดมสมบูรณ์โพดเนาะ
สมบูรณ์โพด
เบื่อจักเสียน้ำคน
น้ำก็อยู่ไกล
อาหารเสริมเพิ่นก็บ่ให้เลี้ยงบ่กิน
บ่เรียกธรรมชาติ
ธรรมชาติกินหญ้ายามนั้นก็หาหญ้าอยู่แม่นบ่ยามมันหน้าฝนเนาะ หน้าฝนก็ตัดหญ้าตัดหยังไป
ตัดไม้กิน
ยามนี้ก็กินเฟียงกินฟางไป
บ่ได้ใส่หยังดอกอาหารก็บ่ได้กิน
ครับ บ่ได้กินหัวอาหารบ่ได้กินอาหารเสริมหยังพี่น้องเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้และละสี่หมื่น บักเถิกนั่นครับเบอร์โทรก็บอกไว้ละพี่น้อง เอาละขอบคุณเด้อแม่ยายเย็นเด้อขอบคุณหลายๆเด้อผมกะ ครับกับมานี่บอกกับเพิ่นครับขอบคุณหลายๆที่ให้ความร่วมมือให้ความ เว้าความจากันครับพี่น้องมาสัมภาษณ์กัน ครับเพิ่นป้อยไปแล้วพี่น้องคุณใครสนใจกะ โอ้โดยตรงครับติดต่อโดยตรงเลยครับ กับพ่อนายไม่เย็นนี่แหละ ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับผมก็ขอท้ายเบิ้งเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะคำรับคอกควายแม่เย็นก็ได้ ครับถ้าสนใจก็ติดตามนะครับเด้อ สำหรับ คอกนี่ก็ที่ท้ายเบิ้งแค่นี้ติดตามใน คลิปหน้านะครับกตีคอกต่อไปผมจะไปท้ายอีกพี่น้อง ใครคอกไม้คอกวัวคอกควาย คือเก่าหรอพี่น้อง ให้พี่น้องติดตามในคลิปหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเลยนะครับเด้อสวัสดีครับ